สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ แล้ววันนี้นะจริงๆรถจัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะครับรีวิวให้บริษัทไปรอบหนึ่งนะครับพอดีวันนี้ตอนเช้าเพิ่งส่งมอบรถเสร็จ นะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันกับ Toyota REVO นะครับก็มีตั้งแต่ปี สิบเก้า นะครับถึงปี ยี่สิบสอง เนาะ นะครับจริงๆมีล็อกโคคันหนึ่งแต่ว่าล็อกโครับไปแล้วเมื่อเช้านี้ นะครับ นะก็ต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นในคลิปนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาสูงสุดก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นสาขาสองของเรานั่นเองนะครับอาจจะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยได้จัดรวมรถอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆนะฮะอันนี้สาขานี้ตั้งอยู่มินบุรีนะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่ง นะครับแต่ถ้าพี่จะติดต่อผมพี่ไม่ต้องโทรเบอร์ตรงนั้นนะอันนั้นเป็นเบอร์กลางของบริษัท นะพี่โทรเบอร์ผมได้เลยนะครับที่ผมขึ้นไว้นะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ นะอันนี้ก็เป็นบริษัทสาขาสองนั่นเองนะครับคันแรกก็อยู่กับ Z Edition นะครับตัวนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับพี่คันนี้ สามแสนหกหมื่น เอ้ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหน้าหล่อนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมกันพอสมควรในตอนนี้นะรุ่น Z Edition นะครับ อันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทนะครับก็ได้ Revo สวยๆไปใช้ นะครับใครหารถกลับบ้านปีใหม่นี้นะถ้าชอบ Toyota ก็ได้เลยนะมาที่นี่นะ นะครับส่วนคันที่สองนะครับคันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะคันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะครับเป็น Revo สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว E plus โฟร์ wheel นะครับ E plus ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้พร้อม daytime เหมือนตัวเหมือนตัว G นะครับจะเหมือนหน้าเหมือนตัว G นะครับแต่คันนี้เป็น E plus เป็น โฟร์ wheel Diff Lock นั่นเองนะครับเป็น สี่คูณสี่ นะครับจริงๆทุกคันผมรีวิวแยกไว้หมดแล้วนะถ้าใครสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม เดี๋ยวผม ส่ง detail รายละเอียดแยกคันไปให้ นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์มีลูกค้า walk เยอะพอสมควรนะคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับเป็นตัว E สี่ประตูออโต้ นะครับคันนี้สี่ประตูออโต้ปีสิบเก้านะครับกับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ สี่หกเก้า Revo ออโต้ปีสิบเก้านะครับได้หน้าหล่อ นะครับได้ตัวสูงผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทตัวนี้สี่ประตูใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งได้นะครับ แปดพัน กว่าบาทถึง เก้าพัน เนาะสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะผมจำราคาไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นเกียร์ manual ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้ขออภัยนะรู้แต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตู นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว E เหมือนกัน นะครับ รถก็ยังไม่ไม่เสร็จเท่าไหร่ข้างในยังไม่มีเบาะนะรถเพิ่งเอาเข้ามาเลย นะครับราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หก สี่เจ็ด เท่าๆกันอ่ะสี่ประตูออโต้ตัว E นะแต่คันนี้ได้สีขาว นะครับ ส่วนคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นกันนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ E plus นะครับเกียร์ manual เป็นตัว Smart Cab นะครับก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ Revo คันนี้นะครับ นะเป็นตัว E Plus นะครับหน้าหล่อๆนะครับรถสวยๆนะครับ E Plus สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ก็จะผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทถึง แปดพัน นะออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ นะ Revo นะครับแล้วก็คันสีดำคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ มิด นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ มิดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับเป็นตัวที่เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับเป็นตัวมิดนะครับก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่า Revo โฉมนี้นะเป็นตัวที่เขาปรับเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับผมก็มีสามคันเนาะ นะครับมีสามคัน นะครับใครสนใจคันไหนก็ติดต่อได้มีทั้งแคปและสี่ประตู นะคันสีดำเนี่ยเป็นตัวมิดนะครับราคาค่าตัวอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรุ่นนี้ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า นะป้ายแดง เจ็ดแสน กว่านะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น นะครับเป็นตัวมิด นะครับส่วนคันสีขาว นะครับคันสีขาว นะครับคันสีขาวตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับเป็นตัว Entry นะครับเป็นตัว Kia Auto Entry นะครับปี สองพันยี่สิบ อ่าปี ยี่สิบเอ็ด นะปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัว Entry นะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะก็ห้าห้าเก้าครับคันนี้ราคาประหยัดเลยนะครับได้ตัวสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ คันนี้ได้ตัว Smart Cab นะครับเป็นตัว Entry นะครับคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่คันนี้เลขไมล์น้อยครับไมล์แค่ สามหมื่น ครับ